หลังจากที่ก่อนหน้านี้ FIVB ได้ประกาศลงโทษทีมชาติเวียดนามในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ที่อินโดนีเซีย โดยชี้แจงว่า สอง นักตบ ดังที่ฮอง และเหงียนเฟืองกวิง ขาดคุณสมบัติหลังการตรวจโครโมโซมเพศ จากการร้องเรียนของทีมร่วมสาย นั้นจึงทำให้ลูกยางสาวเหงียนรุ่นเล็กถูกตัดสิทธิ์รายการนี้ และทุกแมตช์ที่มีทั้งสองคนลงแข่งขัน จะถูกยกเลิกผลแข่งขันทั้งหมด แม้ว่าทีมจะมีผลงานที่ยอดเยี่ยมมากก็ตาม สร้างแรงกระเพื่อมให้กับวงการวอลเลย์บอลเป็นอย่างมาก กลายเป็นประเด็นที่พูดถึงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะแฟนกีฬาชาวไทย เนื่องจากส่วนใหญ่ต่างมั่นใจว่าเรื่องนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับเพศสภาพอย่างแน่นอน ทำให้กรณีของเหงียน ถิ บิก ทเวียน หรือตู้เย็น หัวเสาตัวเก่งของทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม ก็ถูกพูดถึงขึ้นมาทันที พร้อมกับมีการเรียกร้องให้มีการตรวจเพศบ้าง ในรายการที่ตู้เย็นกำลังจะลงแข่งขัน ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน โดยที่ไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพด้วย แถมก่อนหน้านี้ นายสมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ยังแย้มว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลโลก และสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย เริ่มมีการพูดคุยเรื่องการตรวจเพศนักกีฬาบ้างแล้ว ในรายการระดับโลก กระทั่งต่อมา มีข่าวลือว่าไทยเตรียมเสนอให้ FIVB พิจารณาการตรวจเพศนักกีฬา ในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก นั่นจึงทำให้แฟนๆชาวไทยแห่ถามว่า ตู้เย็นกล้ามาแข่งหรือไม่ ล่าสุด เลขาธิการสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนาม หรือ วี วี เอฟ ชี้แจงว่าจนถึงขณะนี้ FIVB ยังไม่ได้ประกาศหรือส่งเอกสารอย่างเป็นทางการไปยังสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนาม เพื่อแจ้งว่าจะมีการตรวจเพศนักกีฬาในรายการนี้ พร้อมย้ำว่าเราปฏิบัติตามกฎระเบียบ และทุกการแข่งขันจะมีข้อบังคับที่ชัดเจน ทางด้านดรยศพล สุกุมลนันท์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านพัฒนากีฬา กรมพลศึกษา มองว่ากรณีวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม เป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องตรวจโครโมโซม ที่มีส่วนประกอบของเพศหญิงและเพศชาย ซึ่งในกรณีนี้มีโครโมโซมเพศชายมากกว่าเพศหญิง สิ่งนี้ทำให้มีร่างกายที่แข็งแรงมากกว่าผู้หญิง ถ้าเป็นผู้หญิงด้วยกันจะมีพละกำลังประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าผู้ชายจะมีพลังมากกว่าประมาณ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์สิ่งสำคัญคือโครงสร้างของผู้ชาย ในส่วนของมือผู้ชายจะใหญ่กว่าผู้หญิง ในสัดส่วนของน้ำหนักเท่ากัน สรีระของนักวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามสองรายคือ ดังที่ฮอง และเหงียนที่บิกทเวียน ยังไงก็เป็นผู้ชาย แทบจะหาความเป็นผู้หญิงไม่พบ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมการตรวจพันธุกรรมใช้ไม่ได้ ทั้งนี้ต้องมีการตรวจเพศสภาพให้มีความยุติธรรมในการแข่งขัน แต่ที่ผ่านมาการตรวจโครโมโซม หรือการตรวจโดปนักกีฬามีต้นทุนที่สูง เจ้าภาพการแข่งขันอาจสู้ราคาไม่ไหว ซึ่งการตรวจนักกีฬาหนึ่งคนอาจต้องใช้เงินหลักหมื่นถึงแสนบาทเลยทีเดียว